บ้าบอ
จริงๆถ้าเพื่อนเราใช้ระเบิดหน่อยนะ
อืมเพื่อนเรา
ใช้จรวดหน่อยนะ
เพื่อนเรามันไม่ค่อย
มีฟิล์มใช้คนเดียวเองเอากดกดกด
ไม่หาไม่หาใช้ของเพื่อนอะ
จรวด missile
Triple sniper
ไม่ไม่ไม่ได้สไน อยู่ตรงไหนอะ
ไม่ทันแล้วพี่ คือบอกช้าแล้วเกิดหมดแล้วอะ
ไม่ทันแล้วพี่
แล้วผมขึ้นรถถังกับใครเนี่ย
ผมเป็นหมอเอง
หมอสุดผมแน่
ด่านนี้ ยิงไกลไม่ค่อยดี
กูไม่ได้ มาเนี่ย
ฮะ
กูไม่ทันเหรอ
ผมขึ้นมาใครก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงดีกว่า
เอาเหี้ยแล้วทำไมเขาบินกูอยู่งั้นน่ะ
เอ้ยรถถังมันมีรถถังแล้วมันมีรถถังแล้วเพื่อน อยู่
ลงไป
ไป
ขวาสองตัวเองพี่เจ็บหมดแล้วอะ
ใครล้มอ่ะ มีคนก็ไม่บอก
ก็บอกแล้วมีพี่สองตัวเนี่ย สวยพี่ไซ
ไม่ใครโคบเลยเหรอวะ
เต็มเต็มเลยเต็ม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 
นี่ไงไม่มีใครโคบเลย โอ้โหยืนชุบไม่มีใครโคบเลยอะ
ซีเหล็กอยู่ไหนอะ
ตีเหล่งต้องคือใต้ตีนมึงอะตีเหล่งอะ
Keep your eyes wide open!
อ่าล่วงต่อเรื่องนวดเลย
ไอ้เหี้ย
ยังไม่ทันพลิก กูยังไม่ทันพลิกตัวเลยสัก
เน็ตไอ้เหี้ยเน็ตเน็ตเน็ตโดนเน็ต
กี่ฝ่ายโอ้ยเพื่อนโดน
เก้า assist แล้วกู อ้าว
กูตายไอ้เหี้ย
เกิดกับใครวะเนี่ยพี่เบียร์นี่หว่า
Reloading! Cover me!
เบียร์ใครอยู่ไหนบ้างเนี่ยเบียร์ขวา เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ยมีคน มีคนอยู่บนฮอด้วย
เบียร์ตรงนี้
This way!
โอ้เจ็บ
อะไรวะ
Let me help you!
เปิดก่อนได้ปูด
พี่ผมทะลุมาให้แล้ว
ขนาดเริ่มปิ่มจัดเลย
กระสุนหมด
กระสุนหมดนี่
โอ้ รถถังเอาไงกับมันดี
เหมียว
โอ้ยรถถังอ่ะรถถังอ่ะ
เหมียวขวา อู้ขวาเพียบเลย
ไอคนยิงตีนอ่ะพี่
ทำตรงนั้นพี่
ได้พี่ คนยิงตีน
ของสโมกก็ได้
Giving aid!
ชูเบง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 
ไม่ทันแล้วหมดไปแล้ว อย่าบอกนะรถถังมาหาเรา
รถถังมันจะมา
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไป ฟิล์มเราพุทหน้าต่อเลยดีกว่าปะ
เบสเบสไปคนเดียวไอ้ฟิล์มไม่ไป
หน้าผมตายสอง
ไอ้
ตัดยิงมา
ต้นไม้ก็บังอยู่นะแต่ยิงโดนกูได้ไงเนี่ย
ต่อด้วยซีเลงเหรอ
ตีเหล่งตายจ้ะ
เจ็บแล้วพี่ข้างหลังพี่เบสเบสสวย
เหนียวร่วงจ้ะ
อ้า
ล่วง ผมล่วง
ล่วงเหมือนกัน
เย้ย
เกิดด้วยดิ
วางแล้ว
เอาละพี่ซ้ายโอ้ยระเบิด
ระเบิด
โอ้โห ยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลย สีเหลง
หนูอยู่หนูอยู่หนูอยู่อ้าว
พี่ชมอยู่ จากการต่อเบส
ตาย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 
เสียงรถจากไหนเสียงรถอะไรวะเสียงรถเพื่อนเรารถเพื่อนเรามาช่วยแล้ว แต่เราเข้าไม่ได้ ควัน
เพื่อนน้ำหน่อย
ควันเพื่อน
มาผมทะลุแล้วผมทะลุแล้ว
ช่วยแล้วเพื่อน
ไปพี่ไปฝ่าไป
หน้าพี่มี
ผมมาซ้ายผมมาซ้ายสุดมาซ้ายสุด
ประกบเบสอยู่ประกบเบสซ้ายขวาซ้ายขวาหรือ
ซ้ายขวา เอ บี
ตรงข้ามมาเดียวระวัง มาตรงข้าม
ข้างหลังมีเบสข้างล่างเอาตรงไหนวะ
แต่เดียวยิง
ตาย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 
สวยสีเหลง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 ตัว
เหมียวไม่ไหววะเราไปไม่ได้เราข้ามไม่ได้
สวย สีเหลงสวยมาก สีเหลงเรายิงข้ามฝั่งนู้น
ข้ามไงวะ ข้ามไงวะทีม
พี่เบียร์โดดปีนมาพี่เอ๋เมื่อกี้ผมโดดปีนมั่วๆนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ได้ไม่ได้ก็ไปเลยไม่ได้ปล่อยแม่งเลยเดียว ปล่อยแม่งไปขึ้น
กลางม่านควัน
อ้าว
โอ้ย
สีเหลง
กำลังกวางม่านควันนะ
ทางเดียวข้างหลัง โอ้ ออกไปอยู่ซ้ายออกไปอยู่ซ้ายเจอเลยเจอเลย
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง เพื่อนทำให้เพื่อนทำให้โอ้ยระเบิดไอสัตว์
เต็มเลย
ไม่ใช่ระเบิดนี่หว่าอันติของไอตัวแจ็คไอเหี้ย
ไอเดียวฮิวให้หน่อยได้ปะ
ตรงนี้เต็มเลยอ่ะ
เพิ่งประกอบเสร็จยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวมา
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มพี่ขอเกิดด้วย
อันติอันติไอแจ็คไอเหี้ย
เกิดด้วยเหรอมาดิ มาได้ยิงพี่
มึงมึงแอบก่อน
แอบแล้วแอบแล้วแอบแล้ว
เยี่ยมันบอกว่ามึงอยู่คอมแบท
อยากข้ามมาไปไม่ได้เลย โอ้โหเจ็บจัดเลยวะ
ไม่บอกมันอยู่โอเค
ไม่แต่
ได้ยัง
พี่วางที่เกิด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 
เดียวชุบได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดียวชุบได้อยู่ เดียวชุบได้ผมอยู่
เอ้าเยี่ยไม่ใช่ดีกว่า
อยู่ตรงนี้ได้เรื่อยอ่ะ
กูมาช่องนี้
อันนี้ cover นะ ไอ้นี่
ไปช่องนั้นก็ได้พี่
ไม่ไม่อยู่ในระยะเลยอยู่ไกลอยู่
เยี่ยป่าไม่ใส่เยี่ยตายควายเฮ้ย
ผมมาดับร่วงเลยอ่ะ
ในลูก ตรงธงตรงธงตรงธงเบส
อืมเห็นแล้วแหละแต่มันทำไงได้อ่ะ move ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ตาย
มี smoke ป่ะเดียวเราจะน่าจะต้อง move แล้วว่ะ โอ้โห
จากสโมกนะ
อ่า
อ่ะอุ้ยกูล่วง
ข้างหน้า ตายอืม
ผมล่วงแล้ว
อ่ะไปเราย้ายเลย
ขวาเลย อินเดียนแม็ก
หิวแล้วหิวแล้ว
Keep your eyes wide open!
ฝั่งนู้นก็ล้อมโดนล้อมแล้วโดนล้อม
ต้องเข้าไปเลยอ่ะ รอผมรอกูดาว skill แป๊บนึงนะเก้าสิบเอ็ดแล้ว
มีใครมีสโมกไหมพี่
ระเบิด
จำนวนคน สามตัวเจอเจออยู่ใน signal สามตัว
โหข้างหลังเพื่อนล้มเต็มเลย อ๋อ มีคนปาแมงปอ ไม่ล้มหรอก
อยากเข้า point อ่ะแต่ไม่มีใครนำอ่ะ ไอ้เหี้ยเน็ต
โอ้เปลี่ยนกระสุนนานมาก
เจอเจอเจอระวัง
หมอ มีหมออยู่แถวนี้ไหม ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยชุบหน่อย
แปดไป
มีที่เกิดอยู่นี่หว่า
ผมไม่มีกระสุนแล้วว่ะ
เหมือนกัน
กูกูมีกูมีกูมีเดี๋ยวกูเอาไปให้เรากูเกิดแป๊บ
โอ้โหหลัง กูหลังไกลเลยอะ
ยากไงวะ แม่ง อุ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครไม่เข้ากูเข้าแล้วมา
โอ้เยอะเกินเหรอพี่
แฟดไปแล้วแฟดไปแล้ว
นี่รถเข้าแล้วรถเข้าแล้วรถเข้าไปแล้วเออมาละที
เออสวย อ๋อเขาไปบุก ซี หนึ่งอยู่พี่ไอ้ บี หนึ่งอยู่
เฮ้ยซ้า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 ยชิดเลยชิดตัว
บุกออกไป
โอ้ยตายก่อน
เยี่ยไม่เห็น
เนี่ยเยอะชิบหาย
เฮ้ยอย่าชิบหาย เจอจริง
เจ็บ
โอ้อย่า วีหนึ่งได้แล้วนี่
ให้บีหนึ่งได้แล้วพี่เหลือบีสอง
ออกไปตายเลย
โอ้โห หมอหมอไอหมอ
โอ้ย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 หมอโดนธนูปักเข่า
ไอ้ชุบหน่อยดิชุบหน่อยดิพวกกันเองอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ได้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 
โผล่มาไม่โผล่มาโผล่มา
หมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้ว
จริงไม่ได้จริง
แฟตแฟตติดแฟต โอ้โหยี่เนต เนตโดนเนต หมออีกรอบไอ้หมอ โอ้ไม่ได้อันนี้โล่งไปแล้ว เฮ้ยได้แล้วหมอหมอ
เอาเฮียหมอไปโดนคนอื่นก่อนแป๊บนึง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 
สีเหลืองตรงหมอตรงนี้
มีคนอื่นตายอยู่ใกล้ๆพอดี
โอ้ยเหี้ยเยอะชิบหาย
มันต้องถอยป่ะวะ
ตัด
โอ้
อะไร
เอาลูกมันใหญ่ไอ้สัตว์โอ้โห โอ้โห โอ้โหเจ็บที่หายเฮ้ยโอ้โห นี่อะไรเนี่ย โอ้โหระเบิดอีก สัตว์
ใจเย็นนะพี่ อยากไปชุบแหละเพื่อนชุบอยู่
สวยเพื่อน
เลยไม่น่าเลยเหี้ยปืน มือไวอ่ะ
เกิดตรงนี้แล้วเกิดตรงนี้เลย
โอ้ ยเฮียปืนปืนมันเอารถมา
เกิดนี่เกิดนี่อ่าโอเคเกิดใกล้
แฟตติดแฟตติดแฟต
โอ้ยรถเราระเบิด
ไอ้เหี้ยเนตไอ้สัตว์เออ
ใครอ่ะมีคนมาหล่อยอ่ะ อ๋ออยู่ข้างบนข้างบน corner เลยพี่พี่เบียร์ขวามือข้างบน
เหี้ยเนตอีกแล้ว Damn it โอ้โหเหี้ยเข้าหัว
อ่าสิวะเฮีย
กระสุนหมดวะ
กระสุนหมดไหนไหน ผมโยนสี่ไปให้เอ้า นี่กระสุน
เอามอนโยนแปดไปแล้ว ไม่ติดเลยแล้วไม่อยู่ มันไม่อยู่มันไม่อยู่มันไม่โดนแฟด
รถรถ โอ้ยรถยิงไอ้เหี้ย คนอื่นเยอะแยะไม่ยิงก็ยิงกูเสียงตายแล้วเสียงล่วงอยู่
สีแรง กำลังไปสีแรง
Let me help you. Come on.
Let me help you. Come on. ไปสีเหลือง
อ๋อเพื่อนต้องการชุบ ลุกขึ้นมาเพื่อน
Found them. Watch out for the flash!
สวยสีเหลือง สีเหลือง
รถแฟดไปสองคน
Enemy located!
ปั๊มให้หน่อยปั๊มให้หน่อย ปั๊มให้หน่อย ปั๊มให้หน่อยปั๊มให้หน่อย
เหี้ยยิงเจอรถรถไอ้นั่นว่ะ ว้าเหี้ยรถถัง ห่วย
Help me! I'm injured!
สีแหลง
รับหนึ่งชุบคนอื่นอยู่ ไหนวะ มาแล้ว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 
Hey, thanks. Thought I was gonna. Thanks, I feel better now.
สวย เดี๋ยวซีทู
ในเนี้ยในเนี้ยในเนี้ยเต็มเลย
มีมีโดนข้างหน้าโดนแฟด
ใครมีกระสุนอ๋อโอเค โอ้อะไรวะ รถถังนี่หว่า ยังมีผิดนะพี่เบียร์
ดักชั้นสองอยู่
ใครล้มน่ะ
หมอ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  หมอผมจะตายแหมแล้ว
ระเบิด ระเบิดเออ ลวงต่อเลยสัตว์ ข้างบนข้างบนชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
มีแต่ปืนพกแล้วพี่กระสุนผมหมด
กระกล่องกระสุนอยู่นี่ไง
ไปไม่ได้พี่
มาชุบกูงั้นไอ้เหี้ย
เอาไม่ทันไม่ทัน กดตายไปก่อน
กูมีกระสุนให้มาชุบกู เอากล่องกระสุนเอาไป โอ๊ยอะไร อะ
Watch out for the flash! Tracking enemy!
รถถัง
ที่สองไอ้ที่หนึ่งไงที่สองที่สอง
Hostiles detected!
ออกมาออกมาเจอรถถังนี่อีก รถถังระเบิดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวข้างหลัง
ผมผมล่วงอยู่ผมล่วงอยู่
กำลังไปชุบกำลังไปชุบไอ้เหี้ยตก
เต็มเลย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 
เดี๋ยวแหละ ไอ้เหี้ยกระสุนหมดโอ้กระสุนหมด
ถึงตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง เหลือหมอมันอีกตัวหนึ่ง
กระสุนหมด หมอ
I'm hit!
หมอตายฮะ
นายไม่ไม่หมอทีมเรา
Appreciate it!
ไอ้ไอเดียววางอ๋อเฮียเจอวางแล้ว อุ้ยเฮียตาย มีแป๊บนึงนะ
นอนอยู่กับผมตัวหนึ่งพี่
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
นอนอยู่ตรงตรงบันไดพี่พี่เบียร์เอ้ยพี่เดียวตัวเดียว
โอ้โห
ตาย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 เพื่อนยิงละ
สองแล้ว
ไม่บันไดไม่เท่าไหร่แม่ข้างนอกด้วยอะ
พี่เคลียร์ซีสองก็เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยซีสองโดนยึด
สีแหลงสีแหลงสีแหลง
เออแป๊บหนึ่ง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 มันมีรถด้วย
สวยสีเหล ง
รถมาอยู่ข้างนอก
I feel much better.
ได้ยินแล้วเอาแฟดไป
Enjoy the light show!
โอ้ยฟิล์มฟิล์มประตูนู้น ไอ้เหี้ยมันยิงกำแพงแตกเลยฮัลโหล มันยิงกำแพงแตกได้ด้วยเหรอวะ
ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมีตัวออกมาซ้ายอ่ะข้างล่างซ้ายพี่
แป๊บนึงนะ
นี่อยู่ข้างในเนี่ย สีเหลืองครับ คำสมิดาฮะ
Hostiles detected!
ประตูประตูระวัง มีแฟด ให้
Flash out!
ไม่นะไม่ใช่อะไรนะเลือดปิ่มจัดเลย
Located!
พี่อยากได้กระสุนอีกนิดนึงว่ะกระสุนยี่สิบมันน้อยไปว่ะ
ต้องเปลี่ยนแม็ก
เก็บได้ไหมวะพี่
อย่างเวลมันต้องการสิบห้า
ที่สองกูเลยกูกันอยู่คนเดียวคนเดียวจริง
สี่สองกำลังไปสี่สอง
เดียวสองจริงๆดูดิ
โอ้ โห
คนเดียวที่ที่สองไอ้สัตว์
โอ้ยระเบิดแมกเนติก เยอะเลยซ่า
เว้ยกระสุนน้อยไปอ่ะขออีกนิดนึงได้ไหม
เดี๋ยวแล้ว
มาช่วยแล้ว
ขาดใจก่อน
Blinding them!
โอ้โหซ้ายเพียบเลย
ชุบหน่อยเพื่อน โอ้โหใจมึงอะเนาะเฮีย
ซีหนึ่งโดนว่ะ ไอ้เหี้ยซีหนึ่ง
ที่หนึ่งไม่มีคนเลยไง กลับมาแล้วที่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยซีเลงเหรอ
เพื่อนเรานี่มันใจหมาจริง
ไอ้เหี้ยไอ้นอนอยู่นี่ เว้ยเปลี่ยนกระสุนอยู่
อยู่นี่วะเย้ย
อยู่ ซี สองเพียบเลยพี่บุกไม่เข้าอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็กันอยู่คนเดียวเมื่อกี้ มึงคิดดูไอ้เหี้ยทีมมันมีสามสิบสองคนแต่กูอยู่คนเดียวในทีสองไอ้เหี้ย คนเหี้ยเลย เอาเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลย
จอดทางไหน
That's a wrap!
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเข้า
Hostiles detected!
บีพี่มาช่วยแล้ว
หายแล้ว ไอ้
แบบหนึ่งกำลังไป
ไอ้เหี้ยหลังโอ้พี่เบียร์ไม่ไม่บอก
โดนมันโดนฆ่าแล้วมันโดนมันโดนฟินิช
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมันมีตรงกลางเกิดมันมีตัวเกิด
มีอะไร
ทีหนึ่งโดนยึดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
สองเสร็จสองเสร็จก่อน โอ้ยแบทบนที่สองบนที่สอง
ที่สองยิงอยู่
ไปข้างบนข้างบนบนระเบียง
ยิงอยู่
สวยสวย มีคนยิงแล้ว
ผมเนี่ยยิง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาหน่อยชุบหน่อย
เหี้ยโดนขึ้น
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งช่วยคนอื่นอยู่
ทำไมเราไปตรงไหนแม่งตรงนั้นโดนวะ
โอ้โหคนตายเยอะคนตายเยอะคนตายเยอะ
ไม่
คนตายเยอะคนตายเยอะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแฟดไป
ชุบมาหันหลังอีกทำไมอ่ะ
ปัดกว่าก็ได้เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันนอนอยู่ข้างนี่ว่ะ
มึงชุบมาหันหลังใส่ศัตรูหวย
เยอะชิบหาย แพ้แล้วเลย
กูชุบกูชุบคนเดียวสี่สิบสี่ตัวไอ้เหี้ย คนอื่นคือหมอ
หมอปลอม
หมอปลอมไอ้เหี้ยมีหมอกูกูเป็นหมอจริงอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ของจี
ไอ้เหี้ยแป๊บนะ แม่งไม่ออโต้เฉยเลยเว้ย
เนี่ยยืนมองคุยอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห
โอ้
เออ
ยเจอหนูเข้าไปแล้วตาย
ตาย เป็นเบื่อเลย
ดีว่าดีแล้วกูออกมาก่อนกูว่าแล้วมันต้องอยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ในอาคารก็โดนเหรอไอสัตว์
แล้วเรา
โหเด็
โดนโดนโดน
จะโดน แล้วเรา
วันที่เกิดไว้ซีหนึ่งแล้ว
เกิดปี สามสิบหกตัวเองอะเพื่อน
อาทันวะพี่
โอ้
เออ
ตายไม่ไหววะ
โอ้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 ไอ้เหี้ยโดนอะไรอ่ะ
จริงพี่
มันดักยิงจากฝั่งหนูด้วยอ่ะชุบหน่อย ชุบหน่อย
จะพยายามไม่ตายนะพยายามยื้อไว้เอ้า
ชุบหน่อยชุบหน่อย
I need aid!
แม่ก็ไปชุบโอ้
ชุบได้หมอไอ้เหี้ยหมอเว้ย เออ คนอื่นมันหมอปลอมไอ้เหี้ย
เจาะไม่เข้าวะ ตัวที่อะไรอีกอะ
Signals!
โอ้โหออกมาเนียนข้างนอกมัน มีคนเนียนเนียหมออยู่นี่ เออแพ้จนได้
ไอ้เหี้ยถังเหรอตอนแรกเป็นของเรานี่แล้วใครแม่งออกจากรถถังให้มันเอาไป
โอ้โห
ไอ้สัตว์
ไม่รู้อะ ตัว
Give me a hand! Hurry!
สวย
โดน
You saved my life. Thanks.
ยึดจุดกลาง
พี่เบียร์ผมขอโทษ
ฮะ เราเอามาตัดเราหมดไม่จำกัดอยู่
เฮ้ย
โอ้คุย ไม่เนียน
ได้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 ผมว่าได้
เฮ้ยเรากดเกิดอมตะเกิดไม่จำกัดเกิดเลยละกัน
เฮ้ยหน้าอูหน้าผม
ทีหนึ่ง
ก็ลงไปยึดหน่อยดิ เฮีย มัวแต่ยิงข้างบนมันใครจะยึด
เรียงหลัง
อ้าวเหี้ย
โอ้
เอ้ย
พี่เบียร์เหลือเดียวมั้งนี่
โอ้ย
สวยไม่ตาย
กำลัง หยิบปืนฮิวมันฮิวเพื่อน เจอศัตรูเลย
ได้ได้ได้เราได้อยู่ อีวี่เกิดด้วย เกิดชั้นล่างวะ
ไม่ได้พี่แต่ซีหนึ่งโดนอยู่อ่ะ
โอ้
ที่หนึ่ง ที่หนึ่งโดนอีกแล้วเหรอ โอ้ย
อยู่ไหน เจอกะลีอยู่ไหนยิง
ไอ้เหี้ยรถสวย
ซีหนึ่งโดนซีหนึ่งโดนฟรีเลยไม่มีใครเข้าเลย
เอาไม่เห็นมีอะไรเลย
หึ
เบาๆหน่อย
อ่าไปซีหนึ่งซีหนึ่ง เอ้ยไปซีหนึ่งแล้วไปซีหนึ่งแล้ว เด่นจัดไป วางเนี่ยเกิด
เบาๆหน่อยรู้เปล่า
เดี๋ยวกูไปขาบนกูจะขาบน
เออ ไปด้วยไปด้วย
เอ้าซีสองโดนไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เอ้ยพอกลับมาซีหนึ่งซีสองโดน
โอ้โหหนู
โอ้โห ของฝั่งเราของฝั่งเราวะ
เพื่อนเรา ได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียว
โดน skill เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Keep your eyes wide open!
แพ้แล้วอ่ะพี่
เข้า point ก่อนอะ
ยอด ยอดแห่งเพื่อนเพื่อนโคตรโหดอ่ะพี่ เหี้ยแต่ละตัว ดูอ่ะ
แพ้เออ ชุบอย่างนี้เลยอะ
รู้มัด
I need help!
หมื่นเจ็ดแล้วว่ะ
โอ้โหระเบิด
ผมเอา missile ลงอ่ะทันปะวะ
ไม่ทัน
ไม่ทันแพ้
เออ
ยึดกันไม่ได้เลย คนอื่นมันไม่ชูบมันมันเกิดอย่างเดียวอ่ะสัตว์
เมื่อกี้ใครโดนดุ
ฉันเอง
<laughs> โอ้โหสอง
ล็อก
กำลัง
หมื่นหก
ประตูด้วย
อินกับเกม เออเพื่อนกูปลูกเลยแต่ละตัวแม่ง assist ทั้งนั้นนะพี่ ไม่มียิงเลย
ชุบไปห้าชุบไปสี่สิบเก้าตัว
แต้มเราเฉลี่ยแต้มเราเฉลี่ยนี่สูงนะ
เกมเหมือนกัน
<laughs> วิ่งชุบอย่างเดียวเลยสัตว์
แต้มเฉลี่ยสูงมากเลย
ก็จริงๆเกมนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะยิงสามห้าจริงแต่ว่า assist หกสิบหก
ผม assist แปดสิบเจ็ด
ยึดไปห้ากูยึดไปห้า
ยึดไปหนึ่ง ผม assist แปดสิบเจ็ดอะแปดสิบ
ตาย
assist เยอะมาก
กูตายสิบ ตายสิบเก้า ตายสิบเก้า ได้ไหม กูพักแล้ว
ทักแล้วเหมือนกันฮะ
อืม เลียไม่ไหวแล้ว
อืมพักกันหมดแล้วเหรอฮะ
ใช่
นี่ถ้าปืนนี้แม่งมีแม็กนะบอกเลยโคตร god อะ
ใช่ที่ผมยิงรุๆมัน
อืม
ยิงไวด้วยพี่
อืม
ขาด
ก๊อก
ลูดหายลูดหาย
ขาดกระสุนนิดนึงอะ
จักรพาล